บำรุงปอดเสริมภูมิคุ้มกัน สูตรน้ำผักผลไม้สูตรนี้ช่วยได้ครับ สวัสดีครับ จาก Juicer Club นะครับ ในช่วงระยะเวลาที่โรคระบาดรุนแรงขนาดนี้ เป้าหมายของเราคือโจมตีปอดของเรานั่นเอง จะมีอะไรดีไปกว่าทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง โดยการเสริมภูมิคุ้มกัน และเสริมสร้างให้ปอดเราแข็งแรง ผมแนะนำสูตรน้ำผักผลไม้สูตรนี้ครับ มีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยครับสำหรับสูตรนี้มีพืชผักสมุนไพรและผลไม้เพียงสามชนิดเท่านั้นเองครับ เรามาดูอย่างแรกกันก่อน อันนี้ถ้าเผื่อภาษาไทยเราเรียกว่าโกฐจุฬาลัมพา แต่ภาษาที่เขาเรียกกันทั่วๆไปนั่นก็คือผักจิงจูฉ่าย หรือว่าจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้หนึ่งแพ็คน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เรามาดูหน้าตาของจิงจูฉ่ายกันสักนิดหนึ่งนะครับ จิงจูฉ่ายที่ผมซื้อมาในครั้งนี้ เป็น เกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับ อันนี้สดมากสวยงามมากเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือขมิ้นชัน นะครับ ขมิ้นชัน อย่างที่สาม เราจะให้ น้ำผักผลไม้สูตรนี้มีความอร่อย เราก็ต้องใช้แอปเปิลเขียวนะครับ แอปเปิลเขียวเนี่ยเบอร์หนึ่งสามห้า ผมใช้จำนวน สี่ลูกครับ ใครจะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สี่ลูกสำหรับผมนะครับกำลังอร่อยเลยครับ เรามาดูสรรพคุณแต่ละชนิดกันสักนิดหนึ่งนะครับ จิงจูฉ่ายเนี่ยเขาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ดังนั้นเขาจึงมีความสามารถในการช่วยบำรุงปอด ฟอกเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และช่วยปรับสมดุลร่างกายให้แข็งแรง ทำให้เราไม่ป่วยง่ายด้วยนะครับ เราจึงสามารถจะสู้กับโรคระบาดที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ อย่างที่สองคือนี่ครับ ขมิ้นชันครับ ขมิ้นชันเนี่ยเขามีส่วนช่วยยับยั้งการอักเสบที่ปอด เขาจะลดการทำงานของเม็ดเลือดขาวบางตัวนะครับ ก็จะทำให้ ปอดเราไม่อักเสบเพิ่มมากขึ้น ส่วนแอปเปิลเขียวรสหวานน้อย มีวิตามินซีสูง เรานำมาผสมเพื่อให้สูตรนี้ ชวนดื่มมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนที่เราจะนำผักผลไม้ไปสกัดเย็น เราควรที่จะล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แต่อย่างแรกก็คือเรามาสแกนดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีใบเสียไหม มีสิ่งสกปรกที่เป็นดินติดมาไหม หรือมีหนอนมีแมลง ติดมากับผักไหมเราก็หยิบออกซะก่อนนะครับ อย่างกรณีนี้เห็นได้ชัดเลยครับนี่ฮะ ใบเขาจะเสียเล็กน้อยนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าปลูกในเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมี เราก็เด็ดในส่วนที่เขาเสียออกไปนะครับ อย่างอันนี้ผมเห็นสิ่งแปลกประหลาดที่ติดมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นหนวดของตำลึงหรือว่าหรือมะระอะไรสักอย่างเราก็นำออกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่าเนี่ยครับ ล้างสักสองรอบ หรือสามรอบ รอบที่สามเราก็ไปแช่ผงฟูสักยี่สิบนาทีแล้วแล้วก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ผักผลไม้ที่เราจะนำมาทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เราล้างผักเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องนำมาผึ่งให้แห้งนะครับ ถ้าเผื่อใครมีชามสลัดปั่นผักอย่างนี้ก็จะดีนะครับ จะรวดเร็วมากนะครับ เราก็ใส่ผักลงไปเลยครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วเราก็ปิดฝา หลังจากนั้น เราก็ปั่นได้เลยครับ อันนี้ต้องเรียนว่า มีไว้ใช้นี่สะดวกสบายมากครับ เนี่ยฮะ พอเราปั่นออกมาเนี่ยผักเราก็จะ แห้งใช้ได้เลยนะครับ การสกัดผักผลไม้สูตรนี้ผมจะสกัดกับเครื่อง hurom รุ่น เอช สองร้อย ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งไม่ใช่ระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนแบบรุ่นออสการ์รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมผักหรือว่าผลไม้เนี่ยจะมีเทคนิคในการเตรียมแตกต่างกัน เนื่องจากโครงสร้างของแต่ละเครื่องเนี่ยเขามีความแตกต่างกันดังนี้ครับ นี่ก็เป็นชุดคั้นของระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นชุดคั้นของระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้ง เรามาดูในส่วนของเกลียวเดี่ยวแนวนอนกันก่อน เวลาเราใส่ผักผลไม้ลงไปด้านบน มอเตอร์ก็จะหมุนเกลียว เกลียวเนี่ยเขาก็จะพาผักผลไม้เข้าสู่ห้องคั้น เวลาเขาพาผักผลไม้เข้าสู่ห้องคั้นเนี่ยเขาก็จะไปบดคั้นและน้ำผักผลไม้ก็ช่องนี้นะครับ ไหลลงสู่เหยือกรองน้ำรองกากที่อยู่ด้านล่าง เราจะสังเกตได้ว่าตรงที่คายกากเนี่ยฮะเขาสามารถคายกากได้รอบทิศทางเลย เวลาเกลียวหมุนเนี่ยฮะ กากก็จะคายออกมา เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จึงคั้นผักผลไม้ ที่มีเส้นใยเหนียวเหนียวหรือว่าเส้นใยสูงๆได้ดีกว่ารุ่นเกลียวเดี่ยวแนวตั้ง เช่นต้นอ่อนข้าวสาลีใบยะนาง หรือว่าผักต่างๆรุ่นนี้จะสกัดได้ดีกว่า ไม่มีปัญหาเรื่องกากตันอยู่ในเครื่องหรือคายกากไม่ออกครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของระบบ เกลียวเดี่ยวแนวตั้งกันบ้างนะครับ ระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งเราใส่ผักผลไม้ด้านบนเช่นกัน ผักผลไม้ ก็จะวิ่งลงสู่เกลียวนะครับ เกลียวก็จะหมุน โดยมอเตอร์ที่อยู่ขับอยู่ด้านล่าง ผักผลไม้น้ำผักผลไม้ ก็จะออกมาตามช่อง ถ้วยกรองเล็กๆเนี่ยครับ หลังจากที่เขาโดนเกลียวดันลงไปด้านล่างเนี่ย ทางด้านล่างของโถแยกน้ำแยกกากเนี่ย อันนี้คือช่องคายกากออกนะครับ อันนี้คือช่องน้ำผักผลไม้ออก เราจะเห็นว่าช่องคายกากที่อยู่ด้านในเนี่ย เขาเล็กมาก เพราะฉะนั้นผักผลไม้ที่มีเส้นใยสูงๆหรือเส้นใยเหนียวๆ เช่นต้นอ่อนข้าวสาลีใบยะนางหรือผักต่างๆที่มีเส้นใยเหนียวๆหน่อยครับ เขาจะ ติดค้างอยู่ตรงนี้ รุ่นนี้จึงสกัดผักผลไม้ที่มีเส้นใยสูงๆ เช่นต้นอ่อนข้าวสาลีใบยะนางไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำ เพราะว่าพอกากคายไม่ออกเนี่ยเขาจะไปตันอยู่ตรงนี้ แล้วกากก็ต้องการที่อยู่ เวลาเราใส่ไปเรื่อยๆ น้ำก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะไปดันเกลียวตัวนี้ให้ยกตัวขึ้นมา พอเกลียวตัวนี้ยกตัวขึ้นมา ก็จะมาดันกับฝาตรงนี้ครับ ก็จะทำให้ฝาตรงนี้เปิดยากครับ เทคนิคในการสกัด จิงจูฉ่ายกับเครื่องระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งต่างจากแนวนอนนะครับ แนวนอนเนี่ยเราสามารถก้านที่มีเส้นใยสูงๆเหนียวๆเนี่ยเราสามารถใส่ลงไปในเครื่องได้เลย เราไม่ต้องแยกออกมานะครับสำหรับเทคนิคก็คืออย่างแนวตั้งเนี่ยเราก็เด็ดเลยครับ ตรงไหนที่เด็ดได้เนี่ยก็แสดงว่า ไม่เหนียวมากนะครับ ส่วนก้านที่เด็ดไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องหรือว่าเหนียวอย่างเงี้ยครับ เราต้องทิ้งไปนะครับ เพราะว่าถ้าเรานำไปใส่ในเครื่อง มันเหนียวมากครับ มันจะไปตันตรงรูที่ผม บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะเกิดปัญหาการใช้งานกับเครื่องได้ครับ เราก็ดูเลยครับ อันไหนที่เราเด็ดได้นะครับ เราก็เด็ดออกมา เราจะเด็ดก่อนล้าง หรือว่า ล้างเสร็จแล้วมาเด็ดออกอย่างที่ผมทำนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ แต่ตรงนี้เหนียวอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ต้องทิ้งไป เนี่ยครับ เวลาเรามีเครื่องสกัดเย็น เราก็ต้องรู้ ขีดความสามารถในการทำงานของเครื่อง แล้วเราก็เตรียมผักผลไม้หรือเลือกผักผลไม้ให้เข้ากับเครื่องนั้นๆ เราก็จะใช้งานเครื่องได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นส่วนลำต้นของจิงจูฉ่ายที่มีความเหนียวนะครับ เราก็ต้อง นำทิ้งไปครับ ในส่วนของขมิ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะใส่ทั้งท่อนอย่างนี้ หรือว่าจะหักให้เขาสั้นลงอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าขมิ้นเนี่ยไม่มีเส้นใหญ่นะครับ เนื้อเขาจะออกร่วนๆกรอบๆหน่อย เรามาดูการเตรียมแอปเปิลเขียวกันบ้าง จริงๆรุ่น Hurom เอช สองร้อย เนี่ยเราสามารถใส่แอปเปิลลงไปได้ทั้งลูกเลยนะครับ แต่คราวนี้เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าเราก็ควรเอามาหั่น นะครับ หั่น ไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะครับ อย่างเงี้ยเราก็หั่นสักประมาณนี้พอแล้วครับ นะครับ เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำ สกัดเย็นกันเลยครับ เรามาดูวิธีการประกอบชุดคั้นกันสักนิดครับ อย่างแรกคือถ้วยกรองตัวนอกเนี่ยเขาจะมีสีส้มกับสีดำใช่ไหมครับ สีส้มเนี่ยเหมาะสำหรับผักผลไม้ที่เนื้อนิ่มๆ แต่ในครั้งนี้ก็ไม่นิ่มนะครับ มีแข็งปานกลาง เราก็ใช้สีดำครับ เราก็เอาตัวในนะครับ ใส่ลงไป แล้วอันนี้เขาจะมีล็อกใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีล็อกเหมือนกัน เราก็วางให้ตรงล็อกครับ ต่อไปก็เกลียวฮะ เกลียวแล้วก็กดให้สุดเลยครับ แล้วก็เป็นโถสำหรับใส่ผักผลไม้ เขาก็จะมีลูกกุญแจปลดล็อกกับลูกกุญแจล็อกฮะ แล้วก็หมุนให้สุดเลยครับ ถือว่าประกอบง่ายกว่าทุกรุ่นของ Hurom ที่ผ่านมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยกไปใส่ที่ฐานมอเตอร์ได้เลยครับ เราก็เปิดฝาด้านบนโดยดัน เขาขึ้นมานะครับ คราวนี้เทคนิคในการลำเลียงผักผลไม้ใส่ลงไปในเครื่อง Hurom รุ่น เอช สองร้อย นะครับ วิธีการก็คือ เราพักใบครับที่เบาๆลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยขมิ้นนะครับ เพราะขมิ้นเนี่ยเขามียางนะครับ ต้องรีบเอาลงไปก่อนนะฮะ เวลายางเขาไปติดกับอุปกรณ์เช่นเกลียวอะไรพวกนี้ครับ ติดตั้งแต่ต้นๆ เดี๋ยวผักผลไม้พวกนี้จะช่วย พูดง่ายๆเข้าไปล้างทำความสะอาดออกมานะครับ หลังจากที่เราใส่ผักใบไปแล้ว เราก็สลับด้วย ของหนักๆแอปเปิลนะครับ เราก็ ใส่ผักใบ นะครับ เราสลับกันไปมาอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนเราใช้กับเครื่อง แนวตั้งหรือว่าเครื่องแนวนอนทั่วๆไปครับ เราจะใส่สลับ ผักที่มีความเหนียวกับผักที่เนื้อแข็งนะครับ แล้วสุดท้าย เราก็นำแอปเปิลเนี่ยครับ วางไว้ด้านบนสุด เพื่อให้เขากดผัก ให้เข้าสู่ห้องคั้นนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้เขาจะมีตัว sweeper คอยกวาดผักผลไม้ให้เข้าสู่ห้องคั้น โดยใช้น้ำหนักของผักผลไม้ที่กดอยู่ข้างบนครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยครับ อย่างกรณีอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่า จะมีแอปเปิลอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เข้าไปลงเข้าห้องคั้นเนี่ยครับ เราเปิดฝาเลยครับ เครื่องหยุดทันทีนะฮะ แล้วเราก็เขี่ยแอปเปิล ซึ่งเป็นเปลือกแอปเปิลนะครับ เนื้อแทบไม่ค่อยมีชิ้นเล็กมากครับ เราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็ปิด เดี๋ยวเครื่องเขาจัดการตัว sweeper ก็จัดการกวาดเอา ชิ้นแอปเปิลเมื่อกี้นี้ฮะเข้าสู่ห้องคั้น ได้อย่างง่ายดายครับ ผักผลไม้เนี่ยเวลาเขาลงไปสู่ห้องคั้นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบปิดเครื่องนะครับ เราก็เปิดเครื่องทิ้งไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้เขาลำเลียงกากออกมาได้มากที่สุดครับ เราก็จะได้ สุดยอดเครื่องดื่มสมุนไพร ที่ช่วยบำรุงปอดของเรา สกัดออกมาสดๆเลยนะครับ วิตามินและเอนไซม์นี่ อยู่ปริมาณมากที่สุดครับ เพราะสกัดด้วยวิธีสกัดเย็นครับ ผมลองชิมดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รสชาติดีนะครับ ดื่มง่าย ช่วงนี้ผมแนะนำเลยครับ สูตรนี้ครับ ทำทานบ่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วยบำรุงปอด ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในยุคที่ไวรัสระบาดหนักๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้ คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ